อายุ 71ครับ
เริ่มต้นเนี่ยคือเยี่ยวขัดไม่พุ่งอ่ะแล้วก็เบ่งแล้วก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บอย่างเงี้ยเรา5-6 เดือนหมอก็เลยให้ยามากินได้10 วันไปซาวก็ยังไม่ดีขึ้น
กลางวันก็นอนไม่ค่อยหลับเยี่ยวบ่อยบ่อยก็ 6-7 ครั้งตอนกลางคืนนะเป็น10เที่ยว
วันกับคืนละ10 ฝ่าในห้องเนี่ยเอาที่ฉี่เข้าไปแบบเยี่ยวแล้วเบ่งอ่ะเบ่งแล้วแบบยังไม่ออกก็เยี่ยวปิ๊บปิ๊บเนี่ยป้าได้ยินเสียงก็นอนกัน2 คนเหมือนแกแบบน่วงน่วงอ่ะ แล้วเมื่อวันที่18เนี่ยไปซาวแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องผ่า กินตั้งแต่วันที่22พอ25 26ก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยตอนที่ยังไม่ได้กิน P4 เนี่ยไปกินยาคลินิกเนี่ยเยี่ยวแบบว่าไหลออกมาไม่รู้สึกตัวแล้วเยี่ยวเหมือนขัดขัดพอแกจะเบ่งออกมาเนี่ยจอกจอกอยู่เงี้ยคืนหนึ่ง6-7 หนก็พอกิน P4 เข้าไปก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยี่ยวเยี่ยวไม่ปิดไม่อะไรกินได้5-6 วันก็เลยไม่ได้กินยาคลินิกมากิน P4 เนี่ยไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไรเลย นี่แกก็เยี่ยวปกติแล้วทีแรกก็ต้องวิ่งเลยอยู่ข้างล่างอ่ะข้างล่างบ้านอ่ะวิ่งเยี่ยวเลยแล้วพอก็เยี่ยวก็นิดนึงตอนนี้หมอก็บอกว่าไม่ต้องผ่าแล้วอะไรแล้วเขาก็นึกว่ากินยาเขาหายทางนี้ก็ไม่กล้าพูด <laughs>
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเยี่ยว3 ครั้งปกติเยี่ยวก็10 กว่าเที่ยวอ่ะ2 ชั่วโมงเยี่ยวที2 ชั่วโมงเยี่ยวทีกันได้ก็กะว่าจะกินไปเรื่อยๆว่าให้ร่างกายปกติ